ดีครับ <laughs> ตัดมา4คลิปเพิ่งจะบอกคนอื่นว่าชื่ออะไรชื่อเจมส์ครับ อายุ 32 ปี ทำงานอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่ Ulaanbaatar อูลานบาทา อูลานบาทา Ulaanbaatar เดี๋ยวค่อยไปถามคน local แล้วกันว่ามันเรียกว่าอะไร แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าทริปนี้ถ้าทำได้นะ ก็จะแบบจะไม่พูดอะไรเลยทั้งคลิป จะพูดแค่นี้แหละ รอดู ขอบคุณครับที่ติดตาม
มันยังไม่ถึงที่ ให้ถ่าย
นางอยู่ทอมแอนทอมเนี่ย ข้างหน้าเนี่ย ไปบอกนางก่อนว่าซื้อ ไปแลกเงินก่อน ทางนี้ แถวนี้แหละ Sunday Sunday
My name is Sunday.
Hello
What's your name?
Sunday Sunday
Sunday.
Sunday right
Yeah, Sunday. Sunday.
Sunday Sunday
I
That is golf.
Sunday.
ทีรา
Sunday.
<laughs> I am Jeremy. You can call me James or Jeremy.
Jeremy.
Yeah.
Jeremy.
Oh, we have to exchange the money first.
Yeah, and then that is the second floor. Good money exchanger. Yeah.
Or not here, right?
No, yeah, actually, there is also. But I would suggest the second floor is
Oh, okay.
best. And then there is
In elevator.
elevator.
Okay.
And then
จ่ายวันนี้
100,000นะ ที่เราจะจ่ายค่ารถ
เราก็หมดแล้วเนี่ย
โอ้ได้เงินมาเยอะมาก A lot of money. I am rich now. <laughs> เออ I want to challenge the weather. <laughs> อ๋อ So cold. โอเค run run run. <laughs>
เสื้อนี้เอาอยู่
โอ้ยหนาว เสื้อได้นะ แต่ว่าไม่มีถุงมือ
How old are you? How old are you?
32. How about you?
31.
31.
31, yeah. <laughs>
จ้ะ
31.
31. Okay. Same same. He 20, he 32.
I thought you are four. You told me you are four. Your group would be four friends, right?
เราจะมีสี่คนอะ
No, I told you three.
No? Oh, three.
Yes.
Ah.
That is my sister, my older sister.
Ah.
That is my friend.
Ah.
โอ้ยหนาว Can we walk just 3 minutes?
Sure.
Okay.
แล้วเสื้อผ้ามา
<laughs> ไม่ 3 minutes แหละ 5 minutes แล้วกันนะ จตุรัสซุกบาต้านะครับอยู่ตรงใจกลางเมืองของ Ulaanbaatar นะครับผมสร้างไว้เพื่อเป็นสถานที่รำลึกถึง
โอ้
ผู้ประกาศอิสรภาพของประเทศมองโกเลียครับผมก็คือดัมดินซุกบาตานะครับผมก็ประมาณ100
หิมะตก หิมะตกใหญ่เลย
ปีกว่าๆที่แล้วครับผม ทีนี้จะสังเกตว่าจะมีรูปปั้นเขาขี่ม้าอยู่ตรงใจกลางจัตุรัสครับแล้วก็รอบๆก็ จะมีบุคคลสำคัญหรือว่าอนุสรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประเทศเรียงรายอยู่รอบๆสถานแห่งนี้นะครับ Sukhbaatar Square Sukhbaatar Square ในเวลา กี่โมงแล้ววะเที่ยงคืน เหมือนจะไป จับกบจริงด้วยอ่ะ Sukhbaatar Square เวลาเที่ยงคืนจ้า ตอนนี้อากาศ-16ใช่ปะ หิมะตกด้วยตอนนี้โอ้-16 องศาพี่น้อง
The winter's view marks night's debut. I've been waiting for you, Prince Charming, but you don't need to come tonight. The twilight glows in orange and rose. I've been waiting for you, Prince Charming, but you don't need to come tonight. I have long been pining for someone
จะไม่พูดแล้ว
to rescue me. Towers usually feel confining.
อันนี้ ชาอ๋อ apple juice
กินนะ มันคือเนื้ออะไร
มันเหมือน เนื้ออะไรสักอย่าง
เนื้อไก่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เนื้อแดงอ่ะ
ข้าวเช้าวันแรกของการอยู่ที่นี่ อันนี้ครับเราอยู่กับ พี่พิมพ์นะครับ พี่พิมพ์เป็นพี่ที่ อยู่ในทริปอุซเบย์รอบที่แล้ว เจอกันที่
และทริปต่อๆไป
อินเดียปีที่แล้ว ปีพอดีเลยนี่ที่เราเจอกัน
ใช่ 1 ปีที่เจอกัน
อันนี้เป็นกอล์ฟนะครับ เป็นเพื่อนของพี่พิมพ์ เป็นน้อง
เป็นน้องเจอกันที่คีกิส
แล้วก็เลยชวนกันมา ชวนกันมั่วๆมา
สายเดียวกัน
ทำไมเจอกัน1 ปีที่แล้ว
เจอกันที่เล
อันนี้1 ปีพอดีเลย เจอกันในวันปิยมหาราช
เอาไปเลยตุลา
โอ้ ออกมาปุ๊บก็ควันออกปากเลยจ้า กี่องศาเนี่ย
ต้องหมวกไหมต้องถุงมือไหม
ควรจะใส่นะถุงมืออย่างแรกอะ
แล้วหมวกอ่ะ
หมอมันคือแล้ว
กลัวผมฟูอะไอ้ยกลัวผมเรียบอะ
กลัวหัวรีบ
เออ
อันนี้แนะนำว่าอย่าทำตามเลยนะครับ เพราะว่าออกไปข้างนอกด้วยอุณหภูมิติดลบขนาดนี้ต้องมีหมวกนะครับ อันนี้ผมเดินออกไปแล้วทรมานมาก เดินเดินไปแป๊บเดียวรู้ตัวเลยว่ามันอยู่ไม่ได้เมื่อไม่มีหมวกนะครับ
นะลักลอบเล่น หนาวมาก
อุ้ยต้องสระผมก่อน
I appreciate your concern.
ข้างบนแค่สอง
You say I've got a lot to learn. You say
ถือเอาง่ายกว่า
one day the piper will have to get paid, and all good things have got to end. And I have been on a good thing bend. You say, you know, it's best to keep my expectations low.
เออตึกเดียวกัน
อ่ะ
But I've got my
ใช่ปะ
ใช่
head in the
ไหนลองตั้ง
ใช่
ใช่
clouds, where I'm safe from the madding
มองโกเลียอินเตอร์เนชั่นแนล เอออัน
เอา
crowd.
เดียวกันอันเดียวกัน
ไปทาง
My hopes are high and more,
มันคือ City Tower
ไป
'cause that's what hopes are for.
อ๋อใช่
I build castles in the air, and I plan to live up there. Call me a fool, but I'm sure that that's what hopes are for. And count my chickens while they're still eggs.
It's easier than when they've got legs.
บรรยากาศ เดินออกมาจากหน้าโรงแรมกำลังจะไปแลกเงินนะครับ
Don't hold my horses. Give 'em free rein of courses.
คิดว่าวันนี้คงเที่ยวรอบๆเมืองอย่างเดียวแล้วก็
And don't wait for that shoe to.
เดินวนไปวนมา แถวโรงแรม นี่แหละ
But I'm sure that that's what hopes are for. And I count my chickens while they're still eggs.
ไหนเมื่อกี้ใครบอกว่าจะไม่ใส่ ถุงมือนะ
It's easier than when they've got legs. Don't hold my horses.
สรุปฉันกับเธอน่า จะได้แลกไฟล์กันใช้
Give 'em free rein of courses.
อ่ะ เพราะว่าต่างคนต่างถ่ายกัน
And I don't wait for that shoe to fall.
จริงๆ เราควรจะแลกกันถือไหม จะได้จบ ปัญหา
No, I don't even wait at all. I look, just leave. I'd sell my cow for.
ใหม่
ลอกเหรอ อุ้ย เออ มันเจอไอ้นี่ไง เจอความแข็งอ่ะ
ความแข็งจากความเย็น
เออ
ไปดีแล้วมาถึงพอดีเลย
ความเย็น
คือคิดเสียเงินอะ เริ่มจากกอล์ฟก่อนคนแรก
ดูดิ
หาถังขยะทีไปก่อน
นี่ไงมีรองเท้าด้วยถูกๆเลย
ไม่ที่จริงอันเนี้ย
แม่20,000
อันนี้มันไอ้นี่ได้นะติดกาวเออ
ติดกาวได้
เนี่ยซื้อร้านนี้เลย
จะซื้อก่อนเหรอ
จะได้ไม่ต้องถือไปเรื่อยๆ เอารองเท้าให้รอดก่อน
นี่ไงในนี้
เออ เอารองเท้าให้รอดก่อน
นี
นี่ร้านร่องเท้าพอดี
เอาไหม
เออ ไปเข้าไป
โอ้แต่อันนี้มันเป็นของเทียมของปลอม
อืม มีตังค์อยู่ไง อย่างน้อย 20,000อ่ะ
นาราทูนมาร์เก็ตนะครับหรือว่า
มีตั้งแสนนึง
Black Market ที่ทั่วโลกรู้จักกันนะครับผมเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในมองโกเลียแล้วนะครับผมตั้งอยู่ใน Ulaanbaatar เนาะ แล้วก็ตลาดแห่งนี้เนี่ยที่มันชื่อว่าตลาดมืดก็เพราะว่า
มันเป็นของกระเพาะเหรอหรือว่าเป็นของอะไรอ่ะ
สินค้าทุกอย่างที่มาขายในที่เนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากมันมีทุกอย่างรวมกันหมดเลยหาได้ทุกสิ่งในตลาดแห่งนี้เลยครับผมจริงๆนะมันมีตั้งแต่ของทำมือสินค้าที่ทำมาจากหมู่บ้านต่างจังหวัดในแถวๆนี้หรือว่าเป็นสินค้าก๊อปแบรนด์เนมเกรด A ที่แบบดูดีดูเนี้ยบแล้วก็น่าจะใส่ได้สบายด้วย อันนี้เราก็มาแลกเงินกันที่ธนาคารกันก่อนนะครับที่หน้าตลาด ประเทศนี้นะครับจะแลกเงินที่ธนาคารหรือว่าเอาบัตรเดบิตมากดเงินสดเอาก็ได้นะครับ ที่ตู้ ATM ได้เลยถ้ามี Travel Card ก็จะดีกว่าด้วยนะ
ใช่
ไปรวยแล้วฉัน เวลาให้ดูเนี่ยต้องยื่นใส่พุงตัวเอง
อ๋อกล้องอยู่นี่
ไปกว่าจะได้ไปเที่ยวที่แรก <laughs> เงินมันเยอะเกินไปอ่ะ
รับไม่ได้ใช่ไหมรับไม่ได้
อืม
รับไม่ได้ไม่เคยรวยขนาดนี้มาก่อน
เป็นร้าน
เอ้ามันเพิ่งเปิดกันเหรอ ดูเสื้อ
เดี๋ยวเดินเข้าไปในตลาด
อ่ะไปไป
นี่มันยังไม่ถึงตลาดเลย
<laughs>
2,525 บาทนะ
2,500 บาท
อ๋อ บาท
ส่วนอันนี้1,200ไอ้กลมๆ1,200
1,200นี่คือหมายถึงหน่วยอะไร
2,500 เลยเหรอ บาท
อ๋อ
อ๋อ
มันมีสองอย่างไม่ของแท้ก็โดนหลอก
โอเค thank you thank you
มันคือผลอะไร
เขาบอกว่าขนหนังมากับหนังกับขน
เออ มันถลกมาทั้งหมดเลยอ่ะ น่าจะเป็นขนกวาง
อืม อืมอืม
มันก็แพงอยู่แล้วอย่าง
แต่จับไปโคตรนุ่มเลย
แต่เหมือนเห็นที่ไทยมันก็มีเยอะนะขน
<laughs> เธอต้องจับดูมันรู้เลยว่ามันไม่ใช่ขนสังเคราะห์อะไรเงี้ย
เออ
เออ ตอนนี้เราอยู่กันแล้วที่ Black Market นะจ๊ะ หรือว่าเขาเรียกว่า Narantuulmarket
นารันที่
นั่งแท็กซี่มาจากโรงแรมประมาณ3ฮะ มันไม่น่าจะหลัก4 กิโลแล้วกันประมาณนั้น
Fall behind and wonder why you've been down the road. It doesn't matter where you go. I saw your face light up the ways I've never known. And all at once I felt my fears letting me go.
มารยาไม่ถูกใจสิ่งนี้ เดินเดินไปทางหลักก่อนก็ได้ ร้านไหนที่น่าจะไม่แพงอ่ะ <laughs> ใส่แค่แบบปีละครั้งสองครั้ง
งาน เฮ้ย
โอ้ขนม้า ขนม้าแบบขนม้าจริงๆอ่ะ
เขามา
ใช่
ซอย เตียง
300โอ้4,000
4,000ก็400 บาท
ไม่400,000นะ
บางกอก ไทยแลนด์
Yeah. Yeah, yes. 400,000 How much is it?
250.
300.
Yeah, 200.
โอ้โอ้ How about this?
This is horse later. This sheep later. Sheep
ก็คือเพิ่มสูง
is horse.
Sheep
Yeah,
horse.
Horse.
Oh, how much?
This is 300.
250.
No, 300.
300.
Yeah. This is 200.
Oh, that is two
Yeah.
2,000กว่าบาทอ่ะ
You're what price?
อืม
I'll be looking up.
โอ้ยนี่ไงของชนเผ่าเนี่ย ไปดูของชนเผ่ากัน เออ ของใช้กับม้า
I've been on the road,
ของชนเผ่าเยอะแยะมากมาย
following the road. I fall behind and wonder why you've been down the road. Doesn't matter where you go. I saw your face light up the ways I've never known.
โอ้ถังใส่นม
And all at once I felt my fears letting me go.
ตลาดขายถังนม
Tell me how you got to where you are. I wanna
สรุปขอตั้งชื่อตลาด black market ว่าตลาดทำให้คนล้มละลายได้ เออชุดสวยอะ ผลไม้พื้นเมืองเหรอ เป็นถั่ว
Pray the ships who I am.
ส่วนมากเป็นถั่ว
I went off the road, found a home inside my soul. Then I
Then I felt a spark inside I used to know.
มันคือนมเหรอ เออผู้บ่าวมองโกโคตรหล่อ
ยืนงงในดงหม่องโก
ร้านอาหารร้านแรกในมองโกเลีย เป็นธีม nomad เลย ชื่อนี้ร้านนี้นะครับ Modern Nomad
I feel so high. If it wasn't for you, baby, I think I might die.
Love it. Beef set meal
โคตร
หมายถึงว่าสลัด
ชาสติก
I think I might die. Hop in the whip when I'm feeling sad. Shoot to Carlsbad, then to Trinidad. I'm somewhere in Denver now, I can't remember the reasons that I really have.
เป็น nomad เลยอะดิ
Falling apart right at the start. It feels so complicated.
เที่ยงที่ Modern Nomad เสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินกันมาต่อที่ Sukhbaatar Square อีกครั้ง แต่ว่ารอบนี้เป็นรอบตอนกลางวันเนาะ มันก็จะเห็นอะไรมากขึ้น อากาศก็ดีขึ้นด้วย เป็นคนละ feel กับตอนกลางคืนที่มาเลยแหละ
ส่วนอันนี้นะครับ คนที่ขี่ม้าอยู่ก็คือดัมดินซุกบาตา คนที่ประกาศอิสรภาพให้กับประเทศมองโกเลียนะ
I think I might die. I feel so high if it wasn't for you. I think I might die. Hop in the whip when I'm feeling sad. Shoot to Carlsbad, then to Trinidad. I'm somewhere in Denver now, I can't remember the reasons that I really have. Falling apart right at the start. It feels so complicated. I think that you might hate it if I say it. I don't think I'm happy here. Wanna be like the clouds sitting in.
ส่วนทางด้านหลังแล้วก็ด้านหน้า Sukhbaatar Square นะครับผม ก็มีสวนสาธารณะรอบๆนี้เลยให้เราไปเดินเล่นได้ ถ่ายวิวออกมาสวยมาก พอดีมีหิมะด้วย
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so
ช่วงเย็นในวันแรกของ Ulaanbaatar นะครับผม เราก็ขึ้นมาที่ Zaisan Memorial Zaisan Memorial ก็คือเป็นอนุสรณ์สถานนะครับ ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของความสัมพันธ์โดยเฉพาะเรื่องการทหารนะ ของสหภาพโซเวียตนะครับ แล้วก็มองโกเลียนานมากแล้ว แล้วก็จุดตรงเนี้ยสามารถชมวิวเห็นได้ทั้งเมืองเลย แนะนำว่าถ้ามาช่วงพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยจะสวยมากเป็นพิเศษเลยนะครับผม จริงๆสวยมากเลย ยิ่งช่วงหิมะตกยิ่งสวย เดี๋ยวข้างบนก็จะมี detail ว่าแบบ รัสเซียกับมองโกเลียเขาเคยมีความร่วมมืออะไรกันบ้าง วิวดีเลย
All is bright, round yon virgin mother and child. Holy Infant so tender and mild, sleep in heavenly peace.
ฉันกลัวฉันไม่กล้าเดินพวกเธอเดินไปเลย
Sleep in heavenly
เป็นร้านนั่งชิลแล้วกัน
นี่เข้าทางนี้
แกรนขานไอริชผับ ดื่มแรกที่มองโกเลีย ดื่มเลยแล้วกัน <laughs> ลุยไม่ลุย ปิดท้ายนะครับตามประสานักเดินทางแบบเรา ก่อนนอนก็ต้องไอริชผับสักหน่อย ไม่ว่าจะประเทศไหนก็ต้องมีไอริชผับแน่นอน นอนหลับฝันดีนะครับทุกคน พรุ่งนี้เช้าเตรียมออกเดินทางต่อ รอบนี้ออกไปต่างจังหวัดเลย พบกับความอ้างว้างกว่าเดิมแน่นอน
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round you.